ที่เนี่ยมาครั้งแรกไม่มีอะไรเลยครับ เจอซากปรักหักพัง คุณครูที่ไม่ได้มีการพัฒนามาหลายสิบปี ต้องบอกได้เลยว่า โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ปัญหา เยอะมาก โรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า 40 คนเนี่ยรัฐบาลพยายามจะยุบเลิก เมื่อคำสั่งมันแต่งตั้งว่าเราเป็นผอ.โรงเรียนบ้านแสนสุข ความรู้สึกผมตอนนั้นคือจะต้องพลิกผืนดินนี้ให้เป็นโรงเรียนที่มีความรุ่งเรืองมีคุณภาพให้ได้ อันดับแรกเลยเด็กเขมรเป็นทุน แต่ก่อนเด็กไทยเป็นร้อยเขาไปเรียนที่อื่น ถ้าเด็กไทยเป็นร้อยไม่ไปเรียนที่อื่นกลับมาเรียนที่นี่ ต้นทุนเรา ก็เพิ่มขึ้นกำไรก็มีแต่เป็นกำไรที่มหาศาลเลยคิดง่ายๆ ถ้างั้นเด็กเราก็มีโอกาสถึง200สิ มันก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอาละต้องประชาสัมพันธ์เชิงรุก ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักจากชาวบ้านแสนสุขทุกท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรับสมัครนักเรียนนะครับ อนุบาล 3 ใช้เครื่องปั่นไฟลากขึ้นไปบนรถเช้าเย็นเช้าเย็นให้เขาคุ้นชินกับเสียงของผอ.ใหม่นะว่าถ้านำลูกกลับมาเรียนที่ผมรับส่งฟรีอาหารเช้าอาหารเที่ยงฟรีเสื้อผ้าหน้าผมฟรีเรียน 3-4 ภาษาฟรีเชื่อไหมครับว่ามีนักเรียนมาสมัครเรียนกับผม102 คน จากเดิม 39 เด็ก102 คนมี 9 ชั้นแต่เรามีครูแค่ 4 คนแล้วคุณภาพการศึกษาของบุตรหลานเขาอยู่ตรงไหน ตอนนั้นก็ต้องปลูกผักขายเลี้ยงปลาขายเลี้ยงไก่ขายเพื่อต้องการที่จะได้เงินก้อนเอามาจ้างครู อันที่2ทำยังไงให้ลูกเขาได้กินอิ่มนอนหลับเราต้องมีงบประมาณ นะครับมันก็เลยเป็นที่มาการขายไอเดียบน Facebook ระดมทุนทาง Facebook ว่าใครที่เคยไป ทำบุญที่วัด ลองหันกลับมาดูโรงเรียนบ้านของเราดีไหม คืองานชิ้นแรกของผมตอนเป็นผอ.ก็คือผมจะเขียนสกู๊ปโรงเรียนว่ามีความยากลำบากพิมพ์คำว่ามูลนิธิบ้างค่ายอาสาบ้างจิตอาสาบ้างมีเท่าไหร่ผมแนบไฟล์ที่ผมทำไว้แล้วก็ไปเจอมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบท ผมก็ส่งเข้าไปก็เลยเป็นที่มาของ CPF เข้ามาดูแล มาเริ่มแรกก็มาสำรวจพื้นที่มาทำสอบถามความคิดเห็นของชุมชนชาวบ้านว่า ถ้าจะมีโรงเลี้ยงไก่100 ตัวเนี่ย มันจะทำลายสิ่งแวดล้อมไหมเพื่อต้องการให้ผลิตภัณฑ์จากไข่จากไก่เนี่ยเอาไปช่วยเป็นอาหารกลางวันให้เด็กที่เหลือก็จำหน่ายให้กับชุมชนก็เราก็จะมีคุณครูดูแลเรื่องบัญชีเรื่องการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนต่างๆที่เขาแบ่งสรรปันส่วนกันใครจะดูแลเรื่องเกษตรใครดูแลเรื่องปลาใครดูแลเรื่องไก่
คือเด็กมีความขยัน แล้วก็มีความอดทนนะคะ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ย่อท้อนะคะ เขา พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยให้บรรลุผลสำเร็จค่ะ สิ่งที่เขาได้แน่นอนคือความรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ เขาต้องรับผิดชอบไก่ เขาต้องรับผิดชอบไข่ไก่นะคะ เขาต้องรู้เวลาว่าช่วงนี้เขาต้องทำอะไรค่ะ แล้วเขาก็สามารถกลับไปใช้ที่บ้านเขาได้ด้วยค่ะ ความมีระเบียบวินัยก็จะเกิดขึ้นในตัวเด็ก
ครูเต้ยแบ่งก็จะเป็นหลายทีมอยู่ประมาณ3ทีม เก็บไข่ไก่ก็เอาไปขายให้ชาวบ้าน จะได้ลดค่าใช้จ่ายด้วย
ส่วนมากเขาก็จะพูดบอก วันนี้นะหนูช่วยคุณครูเก็บไข่มาถึงตอนเย็นเขาเลิกเรียนเขายังไม่กลับบ้านนะเขาจะช่วยคุณครู
ก่อนที่เราจะมาเนี่ยคือชุมชนไม่เอาโรงเรียน แต่ตอนนี้คือชุมชนมีความรักและหวงแหนโรงเรียนมาก ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนจัดทำเนี่ยชุมชนเนี่ยมาช่วยเกินร้อย นอกจากสร้างชีวิตของเด็กๆได้โอกาสตามแนวชายแดนนะผมยังสร้างรั้วของประเทศไทย ตอนนี้ผมรู้จักพ่อแม่เขาหมดทุกคน รู้จักเด็กฝั่งกัมพูชาทุกคน เพราะนั้นผมก็สามารถลดปัญหาอาชญากรรม นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจนะคือเหมือนผมได้สร้างโลกใหม่ให้กับเด็กเหล่านี้แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กด้อยโอกาส เราจะต้องไม่ไปพึ่งพา เราจะต้องไม่ไปขอใครอีกแล้ว ผลิตได้ขายเป็นเห็นคุณค่าตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้อยู่ในแสนสุขให้ได้ เพราะนั้นเราไปแล้วก็สบายใจ เพราะเด็กทุกคนครูทุกคนที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาได้ซึมซับการทำงานของเราแล้วว่าถึงผอ.ไม่อยู่เขาก็อยู่กันได้แล้วนะ คนใหม่มาต่อมาสานต่อก็สบายแล้ว เพราะผอ.วางแผน ไว้หมดแล้วว่า มันจะยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ